บัตรทอง 30 บาท เพิ่มสิทธิ์ตรวจฮักษาโรคหยุดหายใจขณะหลับเจ้า ด้วยเครื่องอัดอากาศแรงดันบวก โดยคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือ สปสช. อนุมัติเพิ่มการตรวจวินิจฉัยโรคหยุดหายใจขณะหลับเป็นสิทธิประโยชน์ในระบบบัตรทอง 30 บาทเจ้า ซึ่งโรคนี้ก็มีสาเหตุมาจากกล้ามเนื้อทางเดินหายใจส่วนบนหย่อน และยุบตั๋วขณะหลับ ส่งผลหื้อลมหายใจผ่านได้น้อย หรือผ่านบ่ได้เลย ทำหื้อเลือดมีออกซิเจนน้อย และมีคาร์บอนไดออกไซด์เกินกว่าปกติเจ้า โดยเมื่อเข้าสู่สภาวะดังกล่าว สมองจะตื่นตั๋วโดยอัตโนมัติ เพราะต้องปรับก๋านหายใจ๋ จ๋นบ่สามารถนอนหลับได้ต๋ามปกติเจ้า พอตื่นขึ้นมาก็จะมีอาก๋านคล้ายคนอดนอน หรือคนนอนบ่อิ่ม แม้จะได้นอนอย่างเต็มตี้ สมาธิ ความจ๋ำ และสมรรถภาพก๋านทำงานก็จะลดลง ซึ่งส่งผลต่อคุณภาพชีวิตโดยตรงเจ้า ตี้สำคัญคืออาจทำหื้อเกิดภาวะแทรกซ้อน เช่น โรคความดันโลหิตสูง โรคเส้นเลือดหัวใจตีบ หัวใจวาย โรคหลอดเลือดสมอง หรือสโตรกได้เจ้า หลังจากตี้ สปสช. มีมติจาอี้แล้ว หน่วยงานตี้เกี่ยวข้องก็จะได้ดำเนินการเกี่ยวกับหลักเกณฑ์ รวมถึงระบบรองรับ และจะประชาสัมพันธ์หื้อประชาชนได้ฮับฮู้ฮับทราบกั๋นต่อไปเจ้า